สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับคณิตศาสตร์ครูกวางเรนเดียร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เช่นเคย แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันอีกเรื่องหนึ่งแล้วเนาะ วันนี้เราเรียนกันเรื่องอะไรคะลูก ตะโกนดังๆเร็วบอกเพื่อนๆไป
เลขาคณิต
รูปเรขาคณิตแบบ
สอง
2มิตินะคะ ก็เลยให้น้องเขาลองวาดรูปดูนะ มีอะไรบ้างสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม นี่เลยนะคะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม อ่ะ ไล่ไปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม มีอะไรอีก อยากมาใกล้ๆมานั่งตรงนั้นก็ได้นะ อ่ะ มองเห็นไหม เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้อะไร สามเหลี่ยมดูน้องเขาสิคะ
สามเหลี่ยม
วาดมาซะแบบครูให้วาด แล้วน้องเขาจินตนาการอะไรเต็มไปหมดเลยอะค่ะ อยู่นะ อ่ะ เพื่อนๆลองดูใกล้ๆสิ โอ้โห แบบครูเห็นแล้วครูก็แบบ เด็กนี่อายุเท่าไหร่ ใช่ไหม จินตนาการได้แบบนี้เลยอะ อ่ะ อันแรกสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมคืออะไร
สามเหลี่ยม
เนี่ย แล้วไอ้ที่หนูวาดเนี่ย อันข้างในเนี่ย หนู
สามเหลี่ยมคือสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมคือสามเหลี่ยม แต่ไอ้ข้างในนี่ไง ครูถามถึงข้างในเนี้ย เนี่ย
ไม่มีอะไร
มี อ๋อ ก็คืออยากจะให้เป็นแบบนี้เฉยๆ อันนี้ล่ะสี่เหลี่ยม อันนี้
ก็ไม่มี
ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน อันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะมีละ อันนี้คืออะไรคะ
ไม่มีอะไร
อ่ะ อันนี้ให้เพื่อนดูใกล้ๆ อ่ะ นี้นะ อ่ะ คืออะไร
ไม่มีอะไร
อธิบาย
ไม่มีอะไร
ไอ้สีดำคืออะไรข้างในสีดำ
ไม่มีอะไร
เดี๋ยว เอาดีๆสิลูก อย่าขำ ไม่เอาหนูคะ เอาพอแล้วไม่ขำไม่ขำ เอาแล้ว
รูปหมาค่ะ
เพื่อนๆเขาอยากรู้แล้วว่ารูปหมาแล้วข้างหลังสีเหลืองคือ
คือ
ที่หนูบอกไง กูบอกกูว่าเป็นอาทิตย์ส่องไหม อาทิตย์ส่อง นี้อะไรเนี่ย อ่ะเพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ
หมาอีกแล้ว
คืออะไรคะ ก็หมาอีก แมวปะ
หมา
หมาเหรอ เออ อันนี้ล่ะ อันนี้มา อันนี้เริ่มน่ากลัวแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ น้องเขาเริ่มน่ากลัวแล้วล่ะ
ผีธรรมดา
นะ มันคืออะไรเอ่ยอันนี้
ผีธรรมดา
เออ อะไรนะ
ผีธรรมดา
ผีธรรมดา มีผีหลายเลเวลด้วยนะ อันนี้ล่ะคะ อันนี้ล่ะ
อะไรก็ไม่รู้
เพื่อนดูนี่สิคะ
ไม่มีอะไรอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้
เออ แล้วอันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร
หมาธรรมดา
หมาเหมือนกัน อันนี้
หมาธรรมดา
อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ อันนี้พอน่ารักเนอะพอน่ารัก
หมาแสนธรรมดาธรรมดา
กระต่ายเนอะอันนี้ล่ะคะอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กระต่ายไม่ใช่กระต่ายกระรอกกระรอก
กระรอก อ่ะ เพื่อนๆดูกระรอก
กระรอกหรือกระต่าย
ดูกระรอกของน้องเขาสิ โอ้โห ดูน่ารักเชียว
ไม่รู้กระรอกหรือกระต่าย
นะ อ่ะอันนี้ยังพอแบบ
เขาเรียก
น่าจะมองออกเนอะ อะไรคะเพื่อนๆ อ่ะ บอกเพื่อนๆไป
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย เพื่อนๆลองไปเดาเองนะว่านี่คืออะไร นี่ <laughs> เนอะ ไม่ยากเลย อันนี้ล่ะ อันนี้สุดท้าย
อะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้แหละ อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่รูปเรขาคณิต2มิติ 2มิติคือยังไง ก็คือมีแค่ขนาด
มันไม่คือวง
ใช่ไหมคะ ไม่ได้มีรูปร่างอะไรเนาะ คำว่าขนาดก็คือสามเหลี่ยม อ่ะ ลองไล่ไปทีละอัน อันนี้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีกี่ด้านกี่มุมลูก
สามเหลี่ยมมี
มีอ่ะนับสิมีกี่ด้าน
สาม สามด้านสาม
ใช่
มุม
สามด้านสามมุมนะ สี่เหลี่ยมล่ะสี่ด้านสี่มุม ใช่ไหมอันนี้อะไรคะ อันนี้อ่านว่าอะไร อันนี้เรียกว่าอะไร
วงกลม
วงกลมอันนี้นะคะอันนี้อะไรนี้
วงร
วงรีนะคะอ้าวตายละ
ี
มีรูปที่ไม่ได้รับเชิญมาอันหนึ่งอ่ะโชว์เพื่อนๆนิดนึงก็ได้อ่ะ
ไม่เอาน่ากลัว
ไม่เอาด้วยอย่าโชว์เลยเนาะ
น่ากลัว
โอเค อ่ะอันนี้รูปอะไรนี่รูปอะไร ห้าเหลี่ยมมะห้าเหลี่ยมมีห้าด้านห้ามุมอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ห้าเหลี่ยม
เอามาถือว่ามาแบบสนุกสนุกเนาะไว้เล่นสนุกสนุกกันวันนี้เนาะโอเคไหมบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย